สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Tanny Tan Channel นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะสบายดีกันอีกเช่นเคย แล้วก็วิดีโอในวันนี้เนี่ยแตนจะกลับมาพบกับเพื่อนๆใน Vlog Sale อีกแล้วเนาะช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลการให้ของขวัญเนาะปีใหม่คริสต์มาสก็อาจจะมีเพื่อนๆนะคะน้องๆสนใจที่จะซื้อของขวัญให้ตัวเอง แล้วก็คนที่คุณรักนะคะ แตนก็มีทั้งที่เป็น ชิ้นใหม่แล้วก็เป็นชิ้นที่มีอยู่ในกลุ่มของตัวเองที่เคยลงขายแล้วนะคะ แต่ว่ายังขายไม่ได้เนาะก็เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เลย มาทำเป็นวิดีโออีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เป็นการแบบปิดท้ายปี 2020 หรือว่าปี 2563 นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวแรกที่แตนจะมาทำการส่งต่อในวันนี้นะคะ ก็คือเป็น Nano Noe นั่นเองนะคะ ก็เป็นกระเป๋ารุ่นขนมจีบนะคะ หรือว่า Bucket Bag ที่เป็นใบจิ๋วๆตัวนี้เลยนะคะ ค่อนข้าง popular แล้วก็หายากมากๆเนาะถ้าเพื่อนคนไหนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของหลุยส์วิตตองเนี่ยจะรู้ดีนะคะ แตนเนี่ยก็ได้มาใหม่เนาะ วิดีโอก่อนๆเนี่ยแตนจะขายเอากำไรนะคะ แต่ว่าวิดีโอในวันนี้เนี่ยแตนจะเป็นการคืนกำไรให้กับ ลูกค้านะคะ ก็คือขายแค่เอาทุนคืนเนาะก็ให้เพื่อนๆจ่ายค่าส่งเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เป็นตัวที่น่ารักนะคะเล็กๆ จิ๋วๆแต่ว่าเหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะมีกระเป๋าใบใหญ่ๆในคอลเลกชันของตัวเองเยอะแล้ว แล้วก็อยากจะมีน้องตัวนี้เป็นชิ้นสะสมนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ แตนจะลงข้อมูลของตัวเองไว้ในกล่องข้อมูลด้านล่างรวมถึงราคาด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยเนาะสำหรับตัวต่อมานะคะ ที่แตนจะมาทำการปล่อยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ตัวนี้ก็จะเป็น Nano Speedy นั่นเอง เป็นตัวที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก แล้วก็หายากมากๆนะคะ ในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ก็ ช่วงที่แตนได้มาก่อนหน้านี้เนี่ยแตนขายราคาอยู่ที่ 1,650 นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าจะหายากนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะพอหาได้บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเวลาที่จะไปนั่งส่องหลุยส์วิตตองเว็บไซต์ตลอดเวลานะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกับแตนได้เนาะตัวนี้ก็เป็นตัวจิ๋วแล้วก็แตนเนี่ยคือมีของตัวเองแล้วก็ใช้มาประมาณเกือบปีนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีแล้วก็ชอบมากนะคะ แล้วก็แตนเนี่ยได้มา 2 ชิ้นด้วยกันเนาะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่หายากมากจริงๆ ก็ SA บางคนเนี่ยบอกแตนว่าเขาจะเลิกผลิตตัวนี้นะคะ ซึ่งแตนก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคือเป็นตัวที่หายาก เพราะฉะนั้นแตนว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสาวกของหลุยส์วิตตองเนี่ยจะต้องมีตัวนี้นะคะ ใช้ดีมาก โดยส่วนตัวของแตนเนี่ยคือแตนไม่ขายแน่นอนนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้ที่ได้มาก็คือเป็นชิ้นใหม่ แล้วก็อุปกรณ์มาครบเซตนะคะ ก็เช็คราคากันได้ในกล่องข้อมูลด้านล่าง แล้วก็ส่งข้อความหาแตนได้เนาะนั่นก็เป็นตัว Nano Speedy นะคะสำหรับตัวต่อมานะคะ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นแบบว่าชิ้นที่หายาก แล้วก็เป็นแบบว่าชิ้นเทพเลยนะคะสำหรับ combination นี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Mini Pochette จากหลุยส์วิตตองแล้วก็ลายก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือลาย monogram นะคะแตนเนี่ยได้มาตัวลาย Damier Ebene นะคะทั้งหมดเนี่ย 4-5 ชิ้นด้วยกัน แล้วก็ขายไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเพิ่งสั่งได้มานะคะ ของเนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็นะเป็นตัวที่หายากอย่างที่แตนบอกตัวนี้ลาย monogram นะคะ ตัวของแตนที่แตนมีเนี่ยจะเป็นลาย Damier Ebene แล้วก็ใช้มาเนี่ย6-7 ปีนะคะ สภาพก็คือยังสวยงามเหมือนใหม่อยู่เลยเนาะถือว่าเป็นชิ้นที่ต้องมีนะคะสำหรับคนที่ เป็นนะแฟนของหลุยส์วิตตอง แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดที่จะเริ่มเล่นแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ ชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นเริ่มต้นนะคะสะสมแล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่ made in France นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นตัวที่น่ารักอีกตัวหนึ่งนะคะ ใช้ดีมากๆตัวนี้ confirm สำหรับชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลุยส์วิตตองไอวี่นะคะ ก็แตนเนี่ยก็คือยังคงที่จะขายน้องเขาอยู่นะคะ ก็มีติดต่อเข้ามาหลายท่านเหมือนกันเนาะแต่ว่าคือยังไม่เป็นที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ขายนะคะ แล้วก็แตนเนี่ยก็คือไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจจริง ๆนะคะ แตนเนี่ยสามารถที่จะลดได้นะคะจากราคาที่เคย ประกาศขายไปคราวที่แล้วนะคะ นั่นก็เป็นตัวไอวี่เดี๋ยวแตนให้ดู detail นิดนึงนะคะ เป็นตัวที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็สภาพก็คือ 9 เต็ม 10 เนาะหนังเนี่ยตัวนี้เนี่ยหนังจะมาเป็นสีที่แบบว่าค่อนข้างเข้มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมองเห็นในกล้องเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเขามาเข้มแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานก็นะไม่ต้องระมัดระวังอะไรมากมายด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะมากับสายสะพายด้วยเนาะแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยแตนไม่โชว์ก็แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะคะแตนเนี่ยยังคงคิดที่จะขายน้องเขาอย่างที่บอกเนาะตอนนี้ก็นะหลงรักในแบรนด์ของน้องม้าแล้วก็พยายามที่จะ ทำคอลเลกชันของตัวเองให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเก็บเงินแล้วก็ไปซื้อตัวที่เป็นชิ้นของน้องม้าเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ารักอีกตัวหนึ่งเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีมากๆนะคะสำหรับตัว Ivy นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าตัวเข็มขัดเนี่ยเปิดปิดเข้าออกยาก แต่ว่าที่แตนขายเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะตัวเปิดปิดนะคะ ขายเพราะว่าอยากได้เงินนะคะไปซื้อตัว Hermès นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้นะคะกำลังคลั่ง Hermès นั่นเองเนาะนั่นก็เป็นตัว Ivy นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ส่งข้อความมาได้เลยเนาะสำหรับตัวต่อมานะคะก็คือจะเป็นตัว Multi Pochette นะคะที่แตนอยากจะมาปล่อยนะคะ ก็ จริงๆตัวนี้เนี่ยแตนได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าคือช่วงนี้เนี่ยหลุยส์วิตตองก็คือปล่อยตัว Multi Pochette ออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แตนก็เลย ยังไม่ได้มีโอกาสเอาออกขายนะคะ เพราะฉะนั้นในวิดีโอ vlog ในวันนี้แตนก็เลยตัดสินใจเอาออกมาขายนะคะ แล้วก็คิดว่าจะขายเอาแค่ทุนคืนนะคะสำหรับชิ้นนี้เนาะถ้าผู้คนไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งจากหลุยส์วิตตองที่จะต้องมีนะคะ ตัวแตนเองเนี่ยก็คือมีตัวสีเขียวก็คือใช้ดีมาก แล้วก็plan ที่จะ เก็บเอาไว้ในกลุ่มของตัวเองเนาะแต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกก็คือได้มาเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือช่วงนี้หลุยส์วิตตองเขาก็เอาใจลูกค้านะคะ ปล่อยออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ก็เลยอ่ะเป็นการมาขายเอาแค่ทุนคืนก็แล้วกันนะคะ เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ หรือว่าคนดูของแตนเนาะตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าใหม่อุปกรณ์ครบทุกอย่าง แล้วก็แตนเนี่ยส่งเฉพาะ USA เหมือนเดิมนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามแตนแล้วก็อยู่ประเทศอื่นเนาะเพราะว่าในเรื่องของค่าส่งนะคะ การขนส่งโดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้คือแบบยาวนานมากแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเจอกับภาษีนำเข้าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ จ่ายแพงเกินกว่าความจำเป็นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหาได้ในประเทศที่ตัวเองอยู่นะคะ ก็จะเป็นการดีกว่าเนาะแตนก็ส่งเฉพาะอเมริกาแล้วก็อย่างที่บอกขายแค่เอาทุนคืนสำหรับตัว Multi Pochette นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะ ก็เป็นแบรนด์จาก Chanel นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Chanel Business Affinity ที่เป็นไซส์ Medium ก็เคยลงขายใน Vlog Sale แล้ว แต่ว่าก็นะยังไม่เป็นที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะจริงๆอ่ะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเดินเข้าไปในช็อป Chanel แล้วจะหาได้นะคะ บางคนเนี่ยจะคิดว่าเออเป็นของมือสองของใช้แล้ว แล้วก็ราคามันจะต้องตกอะไรขนาดนั้นเนาะมีคนเนี่ยมาเสนอให้แตน 3,000 เหรียญนะคะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะ Chanel เนี่ยคืออย่างที่แตนบอกบางทีเดินเข้าไปเนี่ยก็หาไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้สภาพก็คือเป็นแบบ mint condition เลยนะคะ แตนเนี่ยใช้ไปประมาณ 2 ครั้งนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือเอาออกมาถ่ายทำวิดีโอ แล้วก็แตนเนี่ยดูแลของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นสภาพถ้าเพื่อนๆได้ไปนี่คือเหมือนใหม่เลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ใช้งานได้จริงจุของได้เยอะเนาะแต่อย่างที่บอกสายตัวนี้ค่อนข้างที่จะยาวเกินไปนิดนึงสำหรับแตนแล้วก็แตนเนี่ยอยากได้ตัวใหม่นะคะ ก็นะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเบื่อของง่ายนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าแตนมีเงินเหลือเฟือนะคะ ที่สุดในโลกเนี่ยคือแตนก็คงจะเก็บกระเป๋าของตัวเองไว้ตลอดไปเนาะแต่ว่าบางทีก็คือมันเก็บไม่ได้ทุกอย่างมันก็ต้องตัดใจนะคะ ตัวที่ไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่แตนบอกตัวนี้สภาพก็คือเนาะ 9.5 เต็ม 10 นะคะ mint condition เลย แล้วก็ไม่มีร่องรอยการใช้งานไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ด้านล่างก็มีลักษณะเป็นแบบนี้สวยงามมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะราคาพูดคุยกันได้เนาะเดี๋ยวแตนถือเพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม นะคะ มันก็จะห้อยค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงอะสำหรับแตนถ้าอยู่ประมาณนี้น่าจะพอดี เพราะฉะนั้นแตนคิดว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สูงประมาณ55 ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะ5ฟุต5นิ้วนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ165 167 up เนี่ยแตนคิดว่าจะถือได้สวยกว่าสำหรับตัว Business Affinity ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ารักเนาะตัวนี้จะเป็นหนังคาเวียร์สีดำแล้วก็เป็นลักษณะของหนังคาเวียร์ที่เป็นหนังด้านนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ ทนทานนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยสภาพก็คือแบบเหมือนใหม่เนาะใจจริงก็เสียดายเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะบางที เราก็ต้องที่จะเลือกที่จะเก็บสิ่งที่เราได้ใช้งานจริงๆนะคะจำเป็นจริงๆนะคะ นั่นก็เป็นตัว Business Affinity เนาะสำหรับตัวต่อมาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แตนเนี่ยลงขายใน Vlog Sale คราวที่แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้องบอย 10 นิ้วที่เป็นหนังคาเวียร์ลายก็คือเชฟรอนอย่างที่เพื่อนๆเห็น แล้วก็ เป็นสีทองที่เป็นทองเงานะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่คือสวยงามใช้ดี แตนเนี่ยคือใจจริงเนี่ยไม่ได้อยากจะขายตัวนี้นะคะ แตนเนี่ยมีบอยอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามมา แล้วก็ตัวเองเนี่ยอยากขายตัว 11 นิ้วที่เป็นหนัง lamb นะคะ แต่ว่า 11 นิ้วหนัง lamb ก็คือขายค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็กลัวการใช้งานของหนัง lamb หรือว่าหนังแกะเหมือนกันนะคะ แตนก็เลยตัดสินใจปล่อยตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ ในเมื่อแตนเนี่ยอยากใช้กระเป๋าตัวอื่นก็คือมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีบอย2ตัวในคอลเลกชันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็แตนเนี่ยคือไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตอะไรที่มันเป็นแบบว่าไฮโซหรูหราแฟชั่นนะคะ เพราะฉะนั้นแตนก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นนะคะ ก็นะอย่างที่บอกตัวนี้ก็คือเป็น 10 นิ้วหรือว่า O medium นะคะ สภาพก็คือ 9 เต็ม 10 นะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งาน ไม่มี flaws นะคะ ไม่มีแบบว่า สภาพเขาเรียกอะไรอะชำรุดพังนะคะ เส้นดงเส้นด้ายทุกอย่างยังคงสวยงามนะคะ ก็ จะเป็นประมาณนี้ด้านหลังนะคะ ราคาแตนก็ปล่อยอยู่ที่ 4,750 บวกค่าส่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าไปซื้อใหม่เนี่ยถ้ารวมภาษีเบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 5,500 นะคะ ตัวนี้ก็ถ้าซื้อจากแตนก็คือประหยัดไปได้เยอะเนาะ Chanel มันก็เป็นอะไรที่คลาสสิก timeless ซื้อใบนี้ใบเดียวเนี่ยใช้ไปได้อีกเป็น 10-20 ปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความทนทานนะคะ อย่างที่บอกไม่ได้มีสภาพของการใช้งานแต่อย่างใด เดี๋ยวถือให้เพื่อนๆดูนิดนึงก็ได้นะคะ ก็เห็นไหมพอถือก็คือสวยเนาะใจจริงอย่างที่บอกแตนอะเสียดายทุกอย่างกระเป๋าที่มีอยู่ในกรุเนี่ยคือชอบแล้วก็รักอยากเก็บเขาไว้หมดนะคะ ถ้าเงินมันไม่ใช่เป็นตัวปัจจัยที่สำคัญในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมถือเป็นแบบวันเก๋ๆนะคะ เดินเที่ยวช้อปปิ้งนะคะ ไปจิบชากาแฟกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการถือแบบว่าสะพายข้างนะคะของบอยนะคะ คือตกอยู่ในจุดที่เหมาะสมมากๆ แตนเนี่ยสูง 160 หรือว่า 5 ฟุต 3 นิ้วนะคะ ก็คือสวยมากนะคะ แตนเนี่ยคือไม่อยากขายเลยอย่างที่บอกเนาะ แต่ว่านะก็คือมันมีความจำเป็นเนาะ แล้วนี่ก็เป็นตัวบอย 10 นิ้วนะคะ ที่แตนอยากจะมาปล่อยนะคะ ให้กับเพื่อนๆเนาะก็สนใจสอบถามกันมาได้เนาะสำหรับน้องบอย 10 นิ้วนะคะสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่แตนจะมาปล่อยในวิดีโอในวันนี้ก็คือเป็นของ YSL นั่นเองนะคะ แตนเนี่ยได้ปล่อยน้อง YSL Lulu Camera ไปแล้วนะคะ ก็เพื่อนคนที่ได้ไปเนี่ยก็คือแบบน่าดีใจมาก เพราะว่าของในสภาพเหมือนใหม่เลยแล้วประหยัดได้ 200 กว่าเหรียญเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะคะ เนื่องจากตัว Camera Bag เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันจะคล้ายกับตัว Chanel Mini ของแตน แตนก็เลยเวลาจะหยิบจับมาใช้เนี่ยก็จะใช้ตัว Chanel Mini มากกว่า ก็เลยคิดว่าอ่ะเราเนี่ย downsize คอลเลกชันของเรา เพราะฉะนั้นก็ปล่อยน้องเข้าไปเนาะตัวนี้ก็เป็นอีกเหมือนกันเนาะก็มีความคล้ายคลึงกันกับตัว Lulu Puffer ไซส์ก็คือพอกันขนาดสีนะคะก็ของ YSL อีกเช่นกันเนาะตัวที่เป็นตัวหมอนนะคะ Puffer แต่เนี่ยชอบตัวนั้นมากกว่าก็เลยคิดว่าปล่อยน้องตัวนี้นะคะก็ตัวนี้เนี่ยแตนปล่อยอยู่ที่ 1,500 เหรียญนะคะบวกค่าส่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะแล้วก็สภาพของเขาก็คือนะคือเหมือนใหม่หนังของ YSL เนี่ยทนทานมากใช้ดีมากแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ โลหะสีเงินนะคะที่เป็นเงินแบบด้านๆหน่อยก็ ดูแลง่ายนะคะไม่ต้องระวังอะไรมากมายด้านหลังก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะใช้ดีนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกแตนเลือกที่จะเก็บตัว puffer ไว้นะคะก็เลยปล่อยน้องตัวนี้นะคะก็จุของได้เยอะนะคะใช้ใส่ไปทำงานไปเที่ยวนะคะได้ทุกอย่างเลยนี่ก็คือไม่มีการชำรุดเสียหายแต่อย่างใดนะคะยังคงสวยงาม มากๆเลยนะคะสภาพของเขาก็แตนให้อยู่ที่9เต็ม10เลยสำหรับตัว YSL Lulu ตัวนี้เป็นไซส์ medium นะคะแล้วก็หนังเนี่ยจะเป็นหนังน่าจะเป็น calf skin นะคะตัวหนึ่งที่แตนอยากจะมาปล่อยคู่กันตัวนี้ก็เป็น YSL Uptown Clutch นะคะก็อย่างที่บอกแตนเนี่ยคือไม่ได้ออกงานกลางคืนนะคะไม่ได้ออกไปแบบใช้ชีวิตแบบข้างนอกไปผับไปบาร์อะไรอย่างนี้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะน่าจะได้ออกไปใช้งานแค่ครั้งหนึ่งนะคะหรือ2ครั้งประมาณนี้แล้วก็สภาพก็คือ 9.5 เต็ม 10 เลยนะคะเป็นคลัชบางๆนะคะเหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะออกงานกลางคืนนะคะไปนู่นไปนี่ไปทานข้าวข้างนอกบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ใส่เป็นโทรศัพท์ได้นะคะเป็น card holder ได้แล้วก็แป้งตลับนะคะลิปสติกแท่ง2แท่งนะคะก็คือได้นะคะถือว่าใช้งานได้จริงเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามยูทูบเบอร์ชาวต่างชาตินะคะเชสเอมี่หรือว่าอิซาเบลนะคะทางฝั่งออสเตรเลียนะคะเขาก็จะชอบคลัชตัวนี้มากนะคะก็ถือว่า popular เนาะแต่ว่าคือพอแตนได้มาแล้วคือตัวเองไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะก็เลยคิดว่าไม่มีความจำเป็นเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้สำหรับUptown Clutch นะคะตัวนี้เนี่ยราคาเต็มน่าจะอยู่ที่545 เหรียญบวกภาษีเนาะแต่ว่าแตนขายแค่400นะคะสำหรับตัวนี้บวกค่าส่งนะคะตัว YSL ส่วนตัวนี้ก็คืออย่างที่บอก 1,500 นะคะถือว่าเป็นตัวที่น่ารักอีกตัวหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเช็คในกล่องข้อมูลด้านล่างได้แล้วก็ติดต่อแตนได้นะคะราคาพูดคุยกันได้นะคะค่ะแล้วนั่นก็หมดไปแล้วสำหรับชิ้นต่างๆนะคะที่แตนจะมาปล่อยหรือว่ามาขายต่อในวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะ มีความสุขกับการรับชมวิดีโอนี้ของแตนอีกเช่นเคยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ซื้อนะคะอยู่ในประเทศอื่นๆเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะก็ดูเป็นวิดีโอสนุกๆก็แล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่างที่แตนบอกนะคะเข้าไปเช็คในกล่องข้อมูลด้านล่างนะคะกดตัวลูกศรนะคะหัวลูกศรลงแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เห็น ข้อมูลช่องทางการติดต่อแล้วก็ราคาสินค้าชิ้นต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็รีบติดต่อแตนมาเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เป็นเทศกาลการให้ของขวัญเนาะก็อย่างที่บอกบางคนอาจจะอยากซื้อของขวัญให้ตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แตนต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ